เรื่องราวน่ายินดีกันบ้างค่ะ เวลาสำเร็จการศึกษาเรียนจบทีนึงเนี่ยทางครอบครัวทางคนที่เรารักก็มาร่วมแสดงความยินดีเนาะบางคนอาจจะได้เป็นพวงมาลัยเงินสดแบบเป็นพวงๆใหญ่ๆเลย บางคนถึงขั้นมีรถแห่มา แต่งานนี้ค่ะ จบปริญญาเอกทั้งที ธรรมดาไม่ได้ นี่เลย นั่งเกวียนฉลองไม่เหมือนใครดีนะคุณผู้ชม เป็นภาพบรรยากาศค่ะ
ค่ะ
หลังเสร็จสิ้นพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะคะ โดยชาวคณะศิลปินภูไทยและแฟนคลับค่ะ ก็แต่งชุดแบบจัดเต็มเลยนะนี่โอ้โหเป็นยังไง
ค่ะ
ไม่ธรรมดา
อุ้ย ไม่ได้มีแค่เกวียนนะคะ
เนี่ยค่ะมาร่วมแสดงความยินดีค่ะ กับนายสิทธิพงษ์โทไข่สอนนะคะ หรือว่าหมอลำดร.วีรพงษ์วงศิลป์ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรดุษฎีบัณฑิต กิตติมศักดิ์ค่ะ สาขาวิชานิเทศศาสตร์ใบที่2ละมีชาวคณะแฟนคลับเนี่ยจัดเกวียนโบราณให้ทางดร.วีรพงษ์มาร่วมขบวนแห่ฉลองความสำเร็จนะคะ แล้วก็สื่อถึงความเป็นลูกอีสานด้วย
โอ้โหนี่ไง
นี่
นางรำ